Go on. Go. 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 Messi, go. Go on. Go on. Go with Tarzan. Go. Go on. Go. Go on, Tarzan. Go. Go, go. Venga, venga. Go on. Mini go. Mini go. Go on. Hola. Hola น้องโจ้สวัสดีค่ะ มาเดินเล่นกันค่ะ ตอนนี้ยามเช้าเวลา 8 นาฬิกานะคะ 8 โมงเช้าค่ะ นี่วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกเช้า กลางวันมันก็จะร้อน ไปเที่ยวไหนคะ <laughs> ไปเที่ยวไหนอะคะเนี่ยพาไอ้3ตัวมาเดิน อันนี้เพื่อนบ้าน เขาจะมาเดินด้วยทุกวันนะคะ เขาชื่อทาซาน ทาซาน ทาซานสุดหล่อ อายุ 8 เดือน อันนี้เมสซี่กับมินนี่ค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนค่ะน้องโจ พาหมามาเดินตอนเช้า อันนี้คือภูเขารอบๆบ้านค่ะ นี่วันนี้ดูสิข้างบนมันร้อนมากน้องโจ้ ก็เลยพามาดูตอนเช้าๆเนี่ยที่มันไม่ค่อยร้อน <sighs> เนี่ยค่ะ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เดินประจำอะเคยไลฟ์สดครั้งหนึ่งแล้วล่ะ <laughs> แต่วันนี้เห็นว่ามันไม่ค่อยร้อนดีก็เลย เอาโทรศัพท์มาด้วย เนี่ยค่ะ เนี่ยคือชนบทสเปนในภาคใต้ที่อากาศแห้งแล้ง ตัวนี้เมสซี่ ตัวใหญ่มินนี่ ทาซาน ทาซาน Hola, my friend say hola to you. มา มามามาเขาจะมาเดินกับพวกพี่ประจำเลยนะ เขาจะเป็นหมาของบ้านเนี้ย บ้านเนี้ย บ้านที่เห็นเนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วเขาจะไปหาพี่ทุกวันเช้าเย็น สวัสดีเมสซี่มินี่ เอ้ย นี่เมสซี่มินี่ <laughs> นี่ค่ะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยค่ะ เขาเป็นเขาถึงตามพี่รู้ไหม เพราะว่าพี่มี บิสกิตนี่ไง นี่ไง เดี๋ยวให้ นี่นี่นี่ come on, sit, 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 good boy Missy Minnie, sit, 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 sit. อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวใหญ่มาก เขาบอกว่าพ่อมันใหญ่มาก ตัวนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรนะ ใครรู้มั่ง สีขาว มันฉลาดมาก มันฉลาดมากเลยอะเช้าๆนั่นไปยืนรอแล้ว ยืนรอหน้าประตู เพื่อที่จะมาเดิน เข้ามาเป็น ขึ้นมาข้างบนเลย เป็นไง ตอนนี้หมาตาม <laughs> ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำ <laughs> เฮ้ย นี่เองนี่แหละ นี่แหละ นี่ วันนี้เจ้าทาซานเจ้าป่าใช่ มันกระโดดทีมันสูงเท่าพี่เลยนะ มันตัวใหญ่มาก มันตัวสูงมาก นี่บรรยากาศยามเช้านะคะทุกคน นี่ นู่นพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นทางนู้น ทางนู้นนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นทางนู้น เช้าวันใหม่เริ่มขึ้นแล้วนะคะ บ้านเราตอนนี้น่าจะเที่ยงเนาะ 8 9 10 11 12 13 บ่ายโมงใช่ไหม บ่ายโมงใช่ไหมคะ เช้าวันใหม่ของที่นี่นะคะ บ่ายโมงบ้านเรา ก็ชนบทก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้ฟ้าเช้าๆส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวสายๆหน่อยพอพระอาทิตย์เริ่มโผล่ พระอาทิตย์เริ่มที่จะส่องแสง ฟ้าก็จะเป็นร้อนกว่านี้ เนี่ยนะคะ จะบ่ายโมง 10 นาที นี่ เห็นไหม ก็บรรยากาศประมาณนี้ แล้วเนี่ยพอพี่ยืนเขาก็จะนั่งเฝ้า นี่ไม่ไปไหนเลยบอกให้พามาเดิน โอล่าจอม จอม <laughs> นี่ทาซานตอนนี้แบบมาประจำเลยนะ มันเดินด้วยกันทุกวันทุกเช้าทุกเย็น เมื่อวานไม่รู้มันหายไปไหน เดินหามันรอบบ้าน ไม่รู้มันหายไปไหนแล้วมันมาโผล่อีกทีตอนเช้าเนี่ย น่ารักมากเลย นี่ดูสิ นี่ดูสินั่งรอ นั่งรอไม่ยอมเดินไปไหน ตัวเองถึงที่ทำงานหรือยังหรือว่ายังไม่ออก ตื่นพร้อมกันเลย <laughs> ใช่ หมายถึงอะไรตื่นพร้อมกันเลยนี่ใช่ <laughs> หมา3ตัวใช่ไหมนี่ดูสิน่ารักเนาะ คิดถึงมินนี่คิดถึงมันละสิน่ารักใช่ ก็มันปกติมันต้องมาเดินด้วยทุกวันไงแล้วมันก็ต้องไปกินมันจะต้องไปแบบนั่งรอกินข้าวไงนั่งรอกินอาหารน่ะ คุณแอนนี่สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ Hola Buenos dias นี่ <laughs> เมสซี่กิ๊กตัวนี้เมสซี่นะคะ เมสซี่นี่แบบวันก่อนเพิ่งจะฆ่าแมวไปนะคะเพิ่งจะคาบแมวคาปากเลย อันนี้มินนี่มินนี่นี่ก็ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะเหมือนแม่มันนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเมสซี่นะคะเป็นหมาเพื่อนบ้านนะคะที่ วันนี้มี3ตัวใช่ค่ะ เป็นหมาเพื่อนบ้านที่เขาจะต้องมาเดินกับพวกเราทุกวันนะคะ เสร็จแล้วก็เดินเสร็จก็จะไปกินข้าว <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วก็จะสลายตัวหายไปเลยเจออีกทีตอนเย็นนะคะ น้องหมอ เข้ามา นี่บรรยากาศเห็นไหมแห้งแล้งมากนะคะ แห้งแล้งสุดๆนะคะทางนี้ นี่บนภูเขาบนนู้น ก็ประมาณนี้นะคะ นี่เนาะ ต้องมาเดินตอนนี้เมสซี่ทำไมโหดหูยโหดค่ะมันไม่ชอบแมว แล้วแมวก็โอ๊ยน่าสงสารวิ่งมาแบบมันตกใจไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนมันก็โดนงับเลยตายคาปากเลย แผลสดแผ่เมตตาแทบไม่ทัน <laughs> โอเค นี่นะคะก็ เอาภาพบรรยากาศยามเช้า ในชนบทมาให้ดูนะคะทุกคนนี่ประมาณนี้นะคะ ก็ ร้อนใช่ไหมคะร้อนค่ะแต่เนี่ยเช้าๆถึงได้มีเวลาเดินขึ้นมาเนี่ยสูงหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นตอนเย็นที่มานี่โหย 2 ทุ่มยังแบบโอ้ยยังร้อน 2 ทุ่มครึ่งยังร้อนอยู่เลยค่ะ แมวบ้านไหนแมวแถวๆเนี้ยค่ะมันเป็นแมวที่แบบมันไม่มีเจ้าของอ่ะแมวที่แบบมันอะไรอ่ะ แมวตามธรรมชาติเนี่ยแล้วมันก็มาอยู่แถวนี้เพราะว่าแถวนี้เขาให้อาหารเลยคะแล้วมันก็คลอดลูกคลอดลูกคลอดหลานออกมาเต็ม นั่นแหละ แล้วมันก็วิ่งเล่น เนี่ยค่ะ แห้งมากจริงๆ ไอซี่สวัสดีจ้า แห้งแล้งมาก มากจริงๆ เนี่ย คือแถวเนี้ย ถ้าเกิดไม่ระวังนะคะ ไฟป่าเกิดขึ้นเยอะมาก เพราะว่ามันร้อนอย่างนี้แหละ มันร้อนอย่างนี้แหละ เพราะว่าแบบถ้าเกิดใครทิ้งขี้บุหรี่ หรือว่าโยนบุหรี่ไปข้างทางอย่างเงี้ย มีสิทธิ์ที่ไฟจะไหม้ได้นะคะ แล้วก็เกิดขึ้นบ่อยมาก บนภูเขานู่นก็เกิดขึ้นบ่อยนะคะ นี่คือฝนจะตก มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันเหมือนจะตกนะ แต่พอสักพักหนึ่งอะแดดออกจ้า แล้วแบบมันก็จะหายไปแล้ว แต่ฟ้านี่จะแบบ ฟ้านี่แบบจะอะไรอะ แบบมันเหมือนกับมันอั้นอะ มันอั้นแบบมันร้อนมากอะค่ะ คือถ้าเกิดว่าฝน ดูทาซานมันจะลอดรั้วบ้านนั้นไปแล้ว ถ้าเกิดว่ามันฝนตกลงมา มันก็คงจะอากาศดีอะ แต่นี่มันอั้นอะ มันอั้นเหมือนอะไร เขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตก เอาเหรอ นั่นแหละ มันบอกจะตกจะตก แต่แบบบางทีมันก็ไม่ตกไง เหมือนกับอั้นไว้อะ บางทีมันก็เหมือนกับมาแป๊บนึงแล้วมันก็หายอะ ฝนทะเลทรายอะ มันหอบเอาทรายมาแล้วมันก็หายอะไรอย่างเงี้ย เชื่อไม่ค่อยได้อะ พยากรณ์อากาศไม่เห็นจะตรงเลย ใช่ไหม คุณเกสรสวัสดีค่ะ ใช่ มันอบอ้าว มันอั้นอยู่อะ มันอบอ้าวมาก เนี่ย เนาะ โอเคนะคะ ไปก่อนดีกว่า ตอนนี้นี่สามตัวนั่งรอแบบเรียบร้อยมากเลย ดูสิ นี่ทาซาน <laughs> นี่ถ้าเกิดมองเผินๆนี่ไม่รู้นะว่าหมาหรือว่า <laughs> หมาหรือว่าพื้นว่ามันสีใกล้เคียงกับพื้นมากเลยดูดิ นี่ส่วนตัวนี้ นี่เมสซี่กับมินนี่นะคะ นี่ดูดิมินนี่มันเออเออไหมอ่ะดูสิ <laughs> นั่งรอแม่อะไร <laughs> มินนี่มันแบบมันนั่งรอไม่ใช่เหรอมันรอขนม <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเมสซี่ say bye bye say bye bye <laughs> มันเอ๋อเนาะมินนี่อ่ะ มันเอ๋อเหมือนแม่มัน ไปแล้วบ๊ายบาย adiós adiós ดูสิไม่รู้ไปขุดอะไรมาเท้าดำเลย adiós ไปแล้ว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 บ๊ายบาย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 ไปแล้วนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ดูดู <laughs> อ่ะไปแล้วไปแล้วค่ะ